งามเนาะ
เลี้ยง
ออกเป็นสั้นเป็นสั้นเลยค่ะ โอ้ยป่านโรงแรม สมได้ใจค่ะถนนนี้นะ โอ้ยครูไอ้น้องค่ะ สุดยอดความงามค่ะพี่น้อง ปาดงามงามค่ะ
จีแน่นอนจะหลายครับ
มีหลุนเนาะ
แต่จูงงามกับหลายอยู่เนาะหนูเนาะ
แต่เห็นแน่อยู่
ขาใหญ่
หนังก็มี
ว่าสมัครบานหลาย
ดอกนี้ไหม สดใสแห้งค่ะ นุ่มๆปานเล็กน้อย15เริ่มพอนี่แหละเนาะ พอละโงกอีกแล้วจ้ะ ออกจากไหนมุเนาะโอ้ละโงกหยักอีกแล้วค่ะ
เบิ่มเลย
พี่ใหญ่
ใส่ดอกนี่ใหญ่สุดแล้วมันขามันหลุดมาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มา
มาพบกันเนาะคือเก่าค่ะขึ้นดอยเก็บเห็ดค่ะพี่น้องกับสานีบารดอิสานพาลุยลุยทุกไม้ค่ะพี่น้องมื้อนี้กะพิกัดกะ เห็ดตะไคร่เนาะ
ปลาหิน
ลำพูนคือเก่าค่ะมื้อนี้มาเลาะเบิงแต่ว่ากะสานิดยางมากก็เริ่มเห็นเป็นจีเห็ดเครื่องเนาะเห็ดดินค่ะพวกหมูเห็ดนาเลนะคะก็เริ่มขึ้นมาให้เห็นล่ะจะได้กะนำไปลุ้นน้ำกันเนาะมื้อนี้เนาะ อาสิหมานบ่เด้อค่ะเดี๋ยวน้องกะสินำหาเห็ดตะไคร่ค่ะพี่น้อง ลักษณะดอยก็จะเป็นขี้หินเนาะสูงแห่งได้เลยค่ะนี่สร้างสิขึ้นมาหอดอยู่สันดอยค่ะเฮียนี่ออกแบบชนิดน้ำไหล
ไป
ไป ลุ้นน้ำกัน โอ้ เห็ดตะไคร่ยางเก่าเด้อจ้ะช่วงนี้ มันบาน แมงกินค่ะ อุ้ยตุ่มนี่งามๆเลยค่ะ สมบูรณ์ค่ะเห็ดมื้อนี้ คลื่นฝนแห้งค่ะเห็ดสนิทหักเลย ไม้ขาเพิ่นอ่อนเนาะถึกน้ำ มีดอกหนึ่งก็อีกตุ่มหนึ่งค่ะ
ครับ ซูมหน่อยไหม กำปั้น
เนี่ย น้ำผัก
งามเลย
เฮ้ยจับแบบช้าใจค่ะถนนนี้นะ โอ้ย ไงครับ จีค่ะ ขายาวยาว
หน่อย
หน่อยสิบ่หน่อยเลยนะ ไงก็น่าเหลไล่ค่ะ
ต้นนี้กำลังแกงแซ่บ
สอง รุ่นแกงรุ่นพัดจ้ะ เอาเฮ้ย อุ้ยครูไอ้น้องค่ะ สุดยอดความงามค่ะพี่น้อง ปาด ในน้ำเนาะ หนาเต็มหนานวลเลยค่ะ ตะไคร้เขียวงาม
ได้บ่ล่ะ
ได้อยู่เนาะ แข็งอยู่ค่ะ อีกดอกค่ะ งามงาม
บานงุ่ม บานสวย
หน้าเขียวงามเนาะ โอ้ ปื้อปื้อ บานจ้ะ
หอมครับ
นี่ค่ะ หมวกขาวจ้ะ ดอกหนึ่ง ตะไคร้ปุ่มค่ะ อุ้ย ขาไหม ขาจะได้มันยาวไหม มันสีใหญ่มาก
แม่น
จุ่มด้วยขายาว ดอกละโงกเหลืองจ้ะ สามจุ่มงามๆ มันมีขิงเนาะ โอ้ย ไข่ใหม่ๆ ค่ะ นี่ ล็อกเป้าไว้จ้ะ
นะ
ห้าดอก
ห้าดอกนะ
งามคักเนาะ
เจ้
ตะไคร้หมู สวยเลยค่ะ กำลังเห็นเนาะ หมู่ใหญ่ไปเลย ห้าดอก สวยๆ งามเนาะ ออกเป็นสั้นเป็นสั้นอยู่ค่ะ โอ้ย ปานโรงแรมหรูห้าดาวคนนั้นเนาะ
โรงแรมยังก็หอมห่วยๆ เลย
โอ้ย เห็นดัก โอ้ กอละโงกเหลืองค่ะบาดนี้
ทรงเด็ดนี่
ส่งบ่
แม่น
ส่งสิมัน โอ้ย บ่ได้ อุ้ย ดอกใหญ่เนาะ
ใหญ่ยาว
งาม นี่ละโงกขาวค่ะ ดอกนี้เพื่อเธอ ดอกเดียว งาม
ๆ ตาบ่เห็นหุงปานใดเว้ย
บ่เห็นสีขาวๆ
เห็นแต่เหลี่ยมๆ เห็นแต่เหลี่ยม
ละโงกขาวค่ะ
มาแล้ว มาแล้ว
ดอกหนึ่ง ดอกนี้ง่ายหนึ่ง กำลังสิบานนะ โอ้ ใส่ขา โอ้ ฮอดบาน บานก็ดีจ้ะ ดอกนี้ ขาใส่
เดี๋ยวทั้งหญ้านะ งามครับ นี่เลยครับอีเดีย
เอาไว้ได้
ตุ่มเป็นตุ่ม
ได้ตุ่มเดียวค่ะ
ตุ่มคัก ตุ่มแน่
ตุ่มน้อยๆ จักสิใหญ่ปานใดเนาะ
จักเด้ แน่ๆ
เอาใส่ในเห็ด
พูด เห็ดเกิดนำป่าหญ้าเนาะ เบิ่งยาก
บานใหม่ๆค่ะขาใหญ่ๆ โอ้ยจีนี่ งามแท้ นุ่มๆมา โอ้ยคู่นี่ คู่งามๆค่ะ
จีแน่นอนก็หลายครับ
มีหลุนเนาะ อีกสัก2 มือค่ะสนิทว่าน่าจะหลาย หากันเลย ไม่ใช่ ตะไคร้อีกหนึ่งตุ่มค่ะ อุ้ยค่ะ พอละโงกอีกแล้วจ้ะ ออกจากไหนมุเนาะ โดนๆพอค่ะ ออกบ่เป็นหมู่เป็นพวก โอ้ย เริ่มพอแน่แล้วนะ เธอละคู่ละคู่ค่ะ ขาว นั่นเลยค่ะกำลังจีเด้อจ้ะ ตอนนี้เก็บมาหลายแล้วค่ะบ่ได้ถ่าย ก็สิถ่ายแน่เก็บแน่แล้วเนาะ มึงดิล่ะ นั่งงุ่มๆมา ออกอีกแล้ว มีสุเห็ดเนาะมื้อนี้เนาะ
ครบเครื่องเลยมื้อนี้
<laughs> ตะไคร้หน้า
ขาดแต่เห็ดปวก
เอ้าเห็ดปวกคือสิบ่พอแล้วค่ะ บ่แม่นป่าเพิ่น
เป็นลาบ
ปวกเพิ่นก็ออกเป็นป่าเนาะ บ่ได้ออกไปเรื่อยเด้อจ้ะ นี่ล่ะป่านั่นแหละ มื้อนี้ค่ะ นั่นแหละ บานใหม่ๆจ้ะ เออหน้านวลเนาะ
หน้านวล
พี่ๆเพิ่นว่าสนิทคืออันหน้าแหล่เฮ็ดหน้านวลว่าซั่น <laughs> หน้านวลหน้านวลๆคือว่าแล้วเนาะจ้ะ สีออกสีชมพูเนาะ สนิทติดปากเอิ้นแต่หน้าแหล่
ตระกูลเดียวกันนะ
ตระกูลเดียวกัน หลาย
มือเด้อ
นี่ไง อันนี้นาเลียว
เนี่ย
สีเหลืองนะ
น้ำม้อย
น้ำม้อย ก็ดอกหน่อยเนาะ ป่านี่
อ่อน
ดอกหน่อยค่ะ แต่ว่าอ่อนดี ไม่ไหม้
เอาไปล้างเด้
หวานไปก็นี่ละวะ ตุ่มงามเนาะ โชคดีด้วยค่ะมาพอตอนพ้นตุ่ม ส่วนมากก็สิพอ บาน <laughs> แต่วันนี้ก็พอตุ่มหลายอยู่ค่ะ เก็บแน่ทายแน่นะจ๊ะ เพื่อก็ อยู่ห่างกันก็บ่ได้ทายค่ะตอนนี้ก็จะเก็บเก็บเก็บไปเลย เอาไปเลย
เห็ดหลายๆบ่มีหม่องใส่ต้องคัดออกเลยพี่น้อง
เดี๋ยวสิเอาตะไคร้บานใส่ถุงเนาะ
แม่น
เพราะว่าจะหิ้วง่ายหน่อยค่ะเบิ่งเห็ดดินเท่านี้โดด เท่านี้ เก็บเอาเก็บเอาพี่น้องมีแต่กี่
บ่ค่อยได้ถ่ายเนาะ เดี๋ยวสิบ่ทันเพิ่น โอ้
<laughs> อยู่คนละบ่องอยู่คน่ละเก๋
แม
ก็สิเอาเห็ดบานเนาะเดี๋ยวก็
ของหลากๆ
เคลียร์ตาก่อนค่ะเอามาตาเดียวบาดเทนี้ผิดพลาดแห้งพี่น้อง ว่าก่อนหน้านี้บ่มีเห็ดเนาะ
แม่น
เอาก็เลย บ่ได้คิดว่าจะมาพ้อเห็ดหลายปานนี้เนาะค่ะ
บ่คิดว่าสิหลาย มื้ออื่นแก้โตนี่
โอ้
สองตาได้คันได้มาตานี่
เนาะเห็ดดินเห็ดเขืองเห็ดน้ำม้อย
แม่น
ละโงกก็มี
รอฟังผลวิจัยก่อน ส่งทีมวิจัยไปหา
เดี๋ยว หาเห็ดปวกบ่
เห็ดปวกอยู่
<laughs> มื้ออื่นสิไปป่าใดติ
เออ
แต่ว่าป่าเห็ดปวกมีค่ะจะไปป่าเห็ดปวกน้ำอื่นเนาะ
คัน แม่นคันทีม
อันนี้ก็เก็บนาเลก่อนค่ะ นาเลน้ำม้อยพี่ๆเพื่อก็ต้องการหลายเนาะ แต่ซานิดคัดค่ะมื้อนี้เพราะว่าเฮามาพ้อเพิ่นจุ่มนี่เนาะ
แม่น
คัดแบบว่าดอกงามๆแข็งๆ
ถ้ามื้ออื่นนี่บานเลยนี่
สิคัด ต่างหากเนาะค่ะไข่ทั้งลุมเป็นตะไคร่บาน
งามคัก งามคัก
งามเลย
พุ่นน่ะโอ้
สวยชมพูอองต้องอยู่
ยอด นะครับ
เก็บใส่ถุงกันค่ะ
เห็ดอิหยังเกิดทรงนี่เจ้าว่า
ดอก
เด้อ ให้เบิ่ง มันคือเกิดทรงนี่ ดอกมันใหญ่เลย
โอ้ฟ้าแผลตัวนี้
มันแฝด
เกิดซ้อนกันค่ะ ไข่
พู้นน่ะปลาโก้รถขึ้นขาเบิ่น
เอา <laughs> แปลกเนาะ หมกสมค่ะ ยังไง
มามื้อนี้พามาเบิ่งเห็ดจุ่มครับเบ้ยจุ่มกันบักใหญ่เลยว่ะ เกิดจุ่มกันอยู่ เอ้ยพุ่นน่ะ
อุ้ยดอกนี่ไหม
สุดยอด สุดยอดนาแล
สมบูรณ์แห้งค่ะอะไรเขาแทะ อุ้ยเนาะ ตะอ่อนค่ะงามค่ะ โอ้ย เก็บรัวๆเลยค่ะ ต้องบอกกับบ่เป็นหมู่เนาะ ก็งามงามตอนนี้หน่อยนี่ไม่พี่
ชึงๆวะ
ยังจริง
เก็บแบบชึงๆ
อือหือ โอ้โหจัก
โอ้ยหัวมันลิงขิงนี่นะ จะหากลับเลยเด้อครับ กลับพระนครแล้ว นี่นะเอ้ยนะ เห็ดก็ได้พอประมาณอยู่ครับมื้อ ถือว่าหมานเติบเลยล่ะ ไป หากลับเมียบ้านครับ หาไปหารถ ดอยเพิ่นก็เอาแค่ชันๆหน่อยครับ แต่ก็สวยอยู่
อุ้ยเห็ดนาแลจ้ะ ดอกหนาหนา แต่ว่าท่านถือฝนเนาะ บานใหม่ๆเลยค่ะ
หมวกเหลียง ก็ขึ้นป้าปลายเนาะ
บ่หลาย
แม่นบ่โคก
หน่อย
ก็พอได้
เนี่ยหลัง
เอ้ย ตาเฮ็ดจังได๋เอ้านี่
ตาเต็มถุงบ่
นี่
เห็ดหลากหลายเนาะค่ะ
ถุงเห็ดตะไคร้ครับ
เห็ดตะไคร้ นี่เห็ดนาแล
อันนี้เห็ดนาแลเห็ดดินเนาะ
งามเนาะ เห็ดนาแล เห็ดนาโงก
เห็ดไหมงามอีหลี
หนานวลค่ะ
นี่จุ่ม
ใส่ขา
ได้จุ่มงามก็หลายอยู่เนาะมื้อนี้เนาะ
ก็เห็นแน่อยู่
ขาใหญ่
บานก็มี
แต่ว่าส่วนมากบานหลาย
โอ้ หนองยักษ์อีกแล้วค่ะ
เบิ่มเลย
พี่ใหญ่
ใส่ดอกนี่ใหญ่สุดแล้ว มันขามันลดมาแล้ว
พี่ใหญ่ของมื้อนี้ โอ้โห เกือบบานนี่จากค่ะ โอ้ น่ะ พี่ใหญ่
โอ้
พี่ใหญ่อีหลี
ทวดกับเหลนเลยนี่
โอ้ย บานใหม่ๆค่ะ งามเลย เห็ดไข่กันนักตึงๆนะคะ อะไรก็เต็มกะละมัง โอ้ เต็มกระตา ที่เพิ่งอีกแล้วจ้ะ ตา ไหนวะ อื้อหือ
หมู่คือมีหมู่นี่นะเนาะ ดอกนี่ล่ะคักกว่าหมู่
สามจีค่ะ ออกไข่ค่ะ
แต่มาพ้อไข่ แต่ก็พ้อหลายอยู่เนาะ
มันน้อยเนาะ
แต่มันน้อยเอา
บ่ได้เอา ไข่ใหญ่ผ่าได้ค่ะ แล้วนี่ก็จะเอาอยู่เด้อจ้ะ ผ่าเบิ่งข้างในเนาะ
ไข่รุ่นนี้ เอ้ย อย่างงามเลย ไข่หน่อย ไข่เป็ด
ดอกนี้ไหม สดใสแฮงค่ะ นุ่มๆ ปานเด็กน้อย 15 โอ้ นั่นหน่อยเอาไว้กันเนาะ หมวกขาวอีกจุ่มจ้ะ เทื่อละจุ่มเนาะ เป็นหมู่
มา ได้เวลาเนาะ พอสมควรแล้ว
งานของเฮาเนาะ มื้อนี้เนาะ โอ้ย มา บ่คาดคิดว่าเห็ดนาแลเพิ่นสิออกอีกรอบนะคะ อันนี้เห็ดตะไคร้สนิทเต็มถุงเบอร์ใหญ่
เห็ดตะไคร้เปลี่ยนหม่องอยู่เลยมื้อนี้ <laughs> จากอยู่ในตา
บ่ได้อยู่ในตาเลยติ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดระโงกเนาะ ว่ารถ
ระโงกเห็ดดิน
ระโงกเหลือง ระโงกขาว เห็ดดินค่ะ นี่ว่านะ งามๆ ค่ะพี่น้อง สวยๆ เลย โอ้ย หมานเติบแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ ตะไคร้ก็ส่วนมากก็เป็นตะไคร้บานคือเก่าค่ะ ตูมก็มีแน่แหละเนาะ แต่ว่าก็บานหลายเติบอยู่ สำหรับคลิปนี้ก็สิลาพี่ๆ แม่ๆ ไปก่อนละเด้อจ้ะ ถือว่าหมานเติบหมานหลายค่ะมื้อนี้
หมานคัก
ขอบคุณ
หมานแน่
มาคักมาแน่วะ
แม่น
หมานแต๊หมานหว่า
หมานแต๊
อ่ะ จะได้กะพ้อกันคลิปหน้าเนาะมาแล้วเนาะ ขอบคุณกำลังใจค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะ ขอบคุณแม่ๆ พี่ๆ ทุกๆ ทุกท่านค่ะ ที่ส่งกำลังใจมาให้สาวนิดเนาะ ได้รับทุกคนทุกท่านค่ะ จะได้ขอบคุณหลายๆ ค่ะ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเนาะ คลิปหน้าเนาะมาแล้วนะ
แม่น
คลิปนี้สาวนิดก็สิเอาเห็ดลงดอยละค่ะ พ้อกันคลิปหน้าจ้าพี่น้อง คลิปนี้ลาไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ